เอาล่ะ ตอนนี้ ถามสโลแกนบ้างดีกว่าเอาละใครทราบบ้างว่ายูโรเค้กของเรามีกี่รสชาติครับ ใครตอบได้มารับของรางวัลไปเลย มีแล้วรสชาติอะไรบ้างครับ มีกี่รสฮะ หลายรสขอบคุณมากครับผมได้รับของรางวัลไปเลยครับ สุดยอด แม่งเอ้ยกล้าตอบก็ให้วะ มีกี่รสชาติหกคุณพี่ทราบไหมมีรสอะไรบ้าง
คัสตาร์ดเค้ก ช็อกโกแลต กล้วย สตรอเบอรี่ ใบเตย ลืม
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
กาแฟ
ครบไหมถูกไหมถูกต้อง เอาไปเบิ้ลเลยแล้วกันเอาไปเบิ้ลเลย เพราะว่าเก่งเอาเสื้อไปเลยแล้วกันขอบคุณมากครับอ่ะใครทราบบ้างว่าผลิตภัณฑ์ยูโรเค้กสนับสนุนทีมฟุตบอลอะไรครับ แมนยูไปขี้ครับผมอ่าอยู่ใช่ครับผมขอบคุณมากครับผม ของไทยของไทย ของไทย ใครทราบบ้างของไทยยูโรเค้กสนับสนุนอะไร ใครทราบบ้าง ของเมืองไทยเนี่ย ทีมอะไรครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกต้อง รับสายไปเชียร์ครับ นะครับผม อ่าคุณพี่ตอบก่อนรับสายไปครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมเชียร์ด้วยแล้วกันเอาละครับแล้วตอนนี้พี่ชายอยู่ที่บูธของยูโรเรียบร้อยแล้วนะจะมาตามหาผู้โชคดีรับทองคำมูลค่า 100,000บาทกับยูโรเค้กรวยทุกที่ทุกเวลาแจกแสนทุกวัน แจกล้านทุกเดือน แน่นอนครับเขาบอกว่าเขามาเป็นครอบครัวครับสำหรับผู้โชคดีของเราท่านที่ 3 คุณนวภักษ์ รัตนโกมุตครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าเขาจะอยู่ตรงไหน แต่ที่แน่ ๆ เป็นครอบครัวเดี๋ยวชาร์จเลย พร้อมไหมลุย เอ่อ คุณพี่ชื่อชื่ออะไรครับ
พิญญดาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
พิญญดา
พิญญาดายังไม่ใช่ครับ เอาละคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนวภัคค่ะ
หืมเขินจังเลยใช่เหรอชื่ออะไรนะ
นวภัคค่ะ
นวพักษ์เอาละโจทย์ข้อหนึ่งมาตอบถูกแล้ว ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ เอาละถ้าใช่นะครับผมได้รับทองคำมูลค่า100,000บาทเลย นวพักษ์รัตนโกมุตเรียบร้อย ดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
นะครับผม100,000บาทไปทำอะไรครับ
เอาเป็นทุนการศึกษาให้ลูกค่ะ
ทุนการศึกษาให้ลูก อันนี้ลูกชายกับลูกสาว โอ้ยเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณลูกยิ้มแฉ่งเลย เพราะว่าคุณแม่จะไปรับทองคำมูลค่า100,000บาทพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปรับทองคำพร้อมกันไป มาเลยครับ และตอนนี้พี่ชาวอยู่ที่บูธของยูโรแล้วนะครับ วันนี้แน่นอนฮะกับผู้โชคดีที่รับทองคำมูลค่า100,000บาท กับยูโรเค้กรวยทุกที่ทุกเวลาแจกแสนทุกวัน แจกล้านทุกเดือนยังแจกกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้ผู้โชคดีของเรามาแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนวภักษ์รัตนโกมุตมา สวัสดีครับ คุณพี่นภักนะครับ ผมดีใจไหมฮะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ส่งมาเยอะไหมครับ
สามชิ้นส่วนค่ะ
สามครั้งเองเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วตอนแรกที่เขาโทรไปนี่เชื่อไหมครับว่าเราได้ทองคำมูลค่าแสนหนึ่ง
ไม่เชื่อค่ะ นึกว่าใครหยอกเล่นค่ะ
นึกว่าใครหยอกเล่นแล้วได้บอกลูกๆไหมตอนที่เขาโทรมาหา
ค่ะ ตอนเขาโทรไปครั้งที่สองบอกค่ะ
ตอนแรกจะไม่บอกเนาะเพราะว่าเออเดี๋ยวเรากะว่าจะฮุบไปคนเดียวแล้วพอเริ่มลูกเริ่มรู้แล้วก็เลยต้องบอกใช่ไหมฮะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไรครับ ทองคำหนึ่งแสนบาท
เอ่อเป็นทุนการศึกษาให้ลูกคนเล็กค่ะ
เยี่ยมเลย ลูกคนเล็กสบายใจแล้วตอนนี้มีทุนการศึกษาหนึ่งแสนบาทนะครับผม ถ้าเจอผู้บริหารที่เขามอบอาทองคำมูลค่าหนึ่งแสนบาทให้อยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
บอกว่าขอบคุณมากค่ะ แล้วแจกบ่อยๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แจกบ่อยๆนะครับผมเอาล่ะนะ ถ้าอยากโชคดีแบบนี้ ง่ายๆเลยนะ ซื้อผลิตภัณฑ์ยูโรเค้กแล้วก็ส่งรหัสใต้ฝากล่องไป ส่งไปที่ไหนครับ คุณนวพักครับ
อ่า ดอกจันสี่เจ็ดศูนย์ดอกจันแปดแปดดอกจันแล้วตามด้วยรหัสในกล่องสิบหลักค่ะ
โอ้นี่จำได้มากกว่าเบอร์และบ้านเลขที่อีกนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยบอกใช่ด้วยนะครับผม เอาล่ะ ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือผู้บริหารของเรานะ ขอเสียงให้กับคุณจินดา สวัสดีครับพี่จินดาครับแหมวันนี้ก็เรียกได้ว่าแจกกันเละเทะเลย
ใช่ครับ แจกแสนที่สามแล้วนะครับ
แจกแสนที่ 3 แล้วเพราะฉะนั้นแล้วยืนยันกับทุกท่านเลยนะครับว่าเราจับจริงแจกจริงนะครับผมกับยูโรเค้กรวยทุกที่ทุกเวลาแจกแสนทุกวันแจกล้านทุกเดือน วันนี้บรรยากาศดีมากคนเดินผ่านไปผ่านมาโอ้โหสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับผมยังไงยิ้มให้กล้องด้วยละกัน ยังแจกอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับคุณจินดาครับ
ยังแจกต่อเนื่องครับ ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับ แจกแสนทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีแจกล้านนะครับ ล้านที่ 4 คือแจกวันที่ 2 นะครับ มิถุนายนนี้นะครับ
คุณนภพักครับ แจกล้านจะชิงโชคไหมฮะ
ส่งมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ส่งมาเรื่อย ๆ อยู่แล้วครับ แสนได้ล้านก็ต้องลุ้นแล้วครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว คุณจินดาครับ มอบทองคำมูลค่า100,000บาท มาแล้ว เมื่อกี้บอกว่าถ้าเจอผู้บริหารจะบอกว่าอะไรนะครับ
บอกว่าขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอให้แจกเรื่อยๆค่ะ
เอาละครับผม ขอบคุณมากครับและขอให้แจกกันเรื่อย ๆ แบบนี้นะครับ เอาล่ะ ถ้าอยากโชคดีแบบนี้ง่าย ๆ เลย กดดอกจัน 470 ดอกจัน 88 ตามด้วยรหัส 10 หลักใต้ฝากล่อง และกดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก อย่าอาจจะโชคดีแบบคุณนภักแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ เอาละครับผมผู้โชคดีท่านต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้นะ เพราะนั้นอย่าลืมส่งมาแล้วกันครับ กับผลิตภัณฑ์ยูโรเค้กกับรหัสใต้ฝากล่อง 10 หลักด้วยนะฮะ ครั้งหน้าจะเป็นใครติดตามได้กับยูโรเค้กรวยทุกที่ทุกเวลา แจกแสนทุกวัน แจกล้านทุกเดือน เย้ ดีไหม
ดีค่ะ ดี
ดีค่ะดีมาก ๆ เลยค่ะ มียูโรเค้กไว้ก็รวยได้ทุกที่ทุกเวลา แจกทองแสนรายวันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แจกทองล้านทุกเดือน ส่งรหัสใต้ฝากล่องมาเลย ตั้งแต่ 9 กุมภาพันธ์ถึง31พฤษภาคมนี้ยูโรเค้กรวยทุกที่ทุกเวลา
Euro.